สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดรอารยาสาลิกุปุติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนชดาวค้างฟ้าของประเทศไทย
ค่ะ อือหือ
ใช่ไหมพี่เปิ้ลถูกแล้ว
ไม่รู้ค่ะ ค่ะ ก็เราสองคนนะคะจะมาเป็นตัวแทนนำเรื่องราวของสุขภาพ แล้วก็ความงามด้วยที่โลกของเราให้ความสนใจมาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมในรายการ Top Health Story
สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
สวยสุขภาพดีแบบ Top Top ค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมเรามีหัวข้อว่า Healthy Keto เผาไขมันตับต้องดี อุ้ยฟังฟังชื่อตอนแล้วเดี๋ยวงงๆ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ คุณผู้ชมคะ คือกระแสของ Ketogenic Diet เนี่ยในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยไม่แผ่วเลยนะคะ ได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้น จนเรารู้สึกแบบ อุ้ยตายละ ใครไม่ทำนี่ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องทำแต่ทำยังไงจะให้ถูกต้องเรามาดูกันดีกว่าค่ะ โดยเฉพาะงานวิจัยค้นคว้าถึงประโยชน์ด้านการแพทย์ของ Ketogenic Diet มีงานวิจัยใหม่ๆออกมาเรื่อยนะคะ เรียกว่าไม่หยุดเลย Top Health Story ของเราวันนี้ก็นำเสนอในรูปแบบซีรีส์ เราจะไม่พูดแค่ Ketogenic Diet เท่านี้แล้ว เพราะเรื่องราวเนี่ยมันเยอะนะคะ จนเราต้องจัดเป็นซีรีส์อธิบายกันเพื่อความเข้าใจจะได้ได้ประโยชน์กันนะคะสำหรับตอนวันนี้ชื่อ Healthy Keto เผาไขมันตับต้องดีอ่ามันยังไงเผาไขมันตับต้องดี ดรยุ้ยต้องเป็นหน้าที่ของดรยุ้ยแล้วล่ะค่ะ อธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
เริ่มเริ่มจาก
ทำไมว่าเผาไขมันตับต้องดีอ่ะ
ก่อนจะบอกว่าเออตรงจริงๆแล้วตับเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าศูนย์กลางค่ะมันเป็นโรงงานแหละในการสร้างและทำลายไขมันแต่ว่าย้อนกลับไปให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยฟังมาตั้งแต่แรกนะก็คือเรื่องของ healthy keto เพราะฉะนั้น ketogenic diet เนี่ยมันมีวิธีการเข้าถึงหลายวิธีแต่ว่า healthy keto คือ keto แล้วเนี่ยสุขภาพต้องดีด้วย Ketogenic Diet อะค่ะมันเป็นโปรแกรมการรับประทานอาหารพี่เปิ้ล
ค่ะ
โดยที่สัดส่วนของสารอาหารที่เรากินเนี่ยในต่อวันอ่ะมันจะทำให้ร่างกายเราอ่ะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเตาเผาไขมัน
เตาเผาไขมัน
ใช่ค่ะปกติร่างกายเราอ่ะจะใช้แหล่งพลังงานหลักก็คือคาร์โบไฮเดรตหลักเลยเนี่ยก็คือน้ำตาลในเลือดเพราะมันใช้ง่ายสุดคราวนี้ทำยังไงเราจะสวิชให้ร่างกายเราอ่ะเปลี่ยนแหล่งพลังงานหลักไปเป็น เผาไขมันก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นไขมันที่สะสมหรือไขมันที่เรากินเข้าไป ก็คือเปลี่ยนร่างกายเราให้กลายเป็นเตาเผาด้วยการปรับอาหารที่เรากิน
ดรยุ้ยจะบอกว่าการที่ร่างกายเราโดยปกติมักจะเผาคาร์โบไฮเดรตก่อนนี้ใช่ไหมคะ
เพราะมันง่ายสุดค่ะ
ทีนี้การนำ ketogenic diet มาใช้เนี่ยค่ะ ใช้ให้ถูกต้องนะคะเพื่อที่ให้เราจะมีสุขภาพดีขึ้นเพราะมันดีกับร่างกายดีกับสมองดีต่อหัวใจถ้าเราทำถูกนะคะร่างกายเราจะแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นโดยรวมแบบนี้เลยเมื่อกี้คุณยุ้ยบอกว่า ketogenic diet เนี่ยร่างกายเราจะใช้ไขมัน ไม่ก็ ketone body
ใช่ค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือว่า ตอนที่ร่างกายของเราอ่ะสลายไขมันหรือโปรตีนเป็นแหล่งพลังงานหลักอ่ะมันจะมีสารเคมีในร่างกายออกมากลุ่มหนึ่งสารกลุ่มนี้มีชื่อว่า ketone body ค่ะ ketone body เนี่ยผ่านสมองได้แล้วก็เวลาสมองใช้เนี่ยอนุมูลอิสระในสมองก็เกิดน้อยผ่านเซลล์ทุกเซลล์เนี่ยอนุมูลอิสระในแต่ละเซลล์ก็เกิดน้อยแต่ว่า ketone body เนี่ยมันเป็นกรดมันทำให้เลือดมีความเป็นกรด มากขึ้นถ้า healthy keto จริงๆอ่ะเวลาเราทำ ketogenic เราต้องดื่มน้ำด่างเยอะมากเพราะว่าเวลาเราเผาไขมันหรือว่าเผาโปรตีนเนี่ยไขมันหรือโปรตีนเนี่ยมันจะเกิด ketone body ซึ่งดีมากแต่มันเลือดเป็นกรดก็เลยต้องดื่มน้ำด่างเยอะใช่ไหมคะคราวนี้เราต้องมีตับที่มีประสิทธิภาพพี่เปิ้ลเพราะว่า ketone body ที่ว่าดีนักหนาเนี่ยมันถูกสร้างในตับตับทำหน้าที่ทั้งสร้างและสลายไขมันเพราะฉะนั้นตับจะต้องดีก่อนจะต้องเป็นตับที่สุขภาพดี
ดรกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์มันมากมายมหาศาลนะคะแต่ว่า ต้องทำให้ถูกในนั้นมันจะมี มันจะมีอยู่นิดนึงในเรื่องของการเผาไขมันนี่คือ เลือดเป็นกรด ขึ้น
ketone body ทำให้เลือดเป็นกรด
ketone body
ก็เลยต้องดื่มน้ำด่างเยอะมาก
สาร ketone body นะคะที่จะมาร่วมผสมกันในเรื่องของการเผาผลาญไขมันนะคะในขบวนการของมันเนี่ยเราก็จึงต้องมีความจำเป็นในการดื่มน้ำด่างด้วยนะคะ
ใช่
ทีนี้จะถามดรว่าเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าร่างกายของเราอยู่ในสภาวะคีโตซิสหรือหรือหรือกำลังกลายเป็นโหมดเผาไขมันอยู่นะคะ
คือสภาวะคีโตซิสคือสภาวะที่ร่างกายของเราอะ อยู่ในโหมดของการเผาไขมันเป็นแหล่งพลังงานหลักเราสามารถหาซื้อเขาเรียกว่า keto strip ค่ะมันเป็นแถบที่เราจุ่มในน้ำปัสสาวะแล้วเราก็จะรู้ว่าขณะนี้ร่างกายเราเผาไขมันมันเป็นเอ่อ strip ที่วัดสารคีโตนในปัสสาวะถ้าคีโตนเยอะแสดงว่าร่างกายเรากำลังเผาไขมันแล้วแบบนี้พี่เปิ้ลคราวนี้เนี่ยตับจะเป็นอวัยวะหลักค่ะในการสังเคราะห์และทำลายไขมัน
อืม
แล้วก็เป็นอวัยวะหลักในการล้างพิษทั้งเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสองถ้าตับที่มีไขมันเกาะเนี่ยเราจะไม่สามารถเผาได้ดังนั้นเราจะต้องมาซ่อมตับก่อน ก็เลยนำเสนอสูตรสารอาหารสูตรหนึ่งพี่เปิ้ลซึ่งแต่ละตัวของมันเนี่ยมีงานวิจัยในการซ่อมตับอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
โดยที่สูตรนี้มันจะสร้างกลูตาไทโอนขึ้นมากลูตาไทโอนก็มีงานวิจัยค่ะทั้งสลายไขมันเกาะตับทั้งล้างพิษตับแบบเนี้ย
อืมยังมีสารอีกหลายตัวด้วยใช่ไหมคะคือจริงๆต้องล้างพิษตับก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วทุกอย่างมันก็จะดำเนินการเป็นนกลไกที่ได้ผลได้ประสิทธิภาพอย่างมากนะคะทีนี้ตัวสารหลายๆสารเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันไหมคะพี่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าสารอาหารที่ว่าเนี่ยที่ดอกเตอร์บอกเนี่ยที่เรามีสูตรทำมันขึ้นมาแล้วก็ได้ผลดีมากๆชื่อลีวา
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ในการบำรุงตับนะคะทีนี้ในลีวานี่ผสมอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะเดี๋ยวยุ้ยเสริมว่าลีว่าเนี่ยตัวมันเองอ่ะเวลาอ่านดูอ่ะมันจะไม่มีกลูตาไทโอนในสูตร แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเพิ่มระดับกลูตาไทโอนในกระแสเลือดได้เยอะมาก แล้วที่ยุ้ยเลือกสารแต่ละตัวเพราะว่าแต่ละตัวมีงานวิจัยของการสลายไขมันในตัวของมันเองด้วย กลูตาไทโอนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสร้างได้เองค่ะ หน้าที่หลักก็คือล้างพิษจากเซลล์ทุกเซลล์ แล้วก็เป็นสารสำคัญในการล้างพิษตับ มีงานวิจัยตั้งแต่เรื่องของการล้างพิษตับ การลดไขมันเกาะตับ สูตรนี้ประกอบด้วยเลซิติน กลูตามีน ไกลซีน แล้วก็ glutamic acid ซึ่งแต่ละตัวของมันเนี่ยก็มีงานวิจัยเรื่องตับโดยเฉพาะ และยังสร้างกลูตาไทโอนได้อีก
โอ้โห
เนี่ย
ลีว่าเรากระปุกละเก้าร้อยบาทเท่านั้นเท่านั้นนะคะแล้วก็สองกระปุกเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทอันนี้เราใช้กันต่อเดือนเลยหากคุณผู้ชมสนใจนะคะถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Top Shopping หรือเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาค่ะกลับมาต่อกันในเรื่องของซีรีส์ที่เราบอกกันนะคะในชื่อตอน Healthy Keto เดี๋ยวเรากลับมาสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip ตับเป็นอวัยวะหลักที่เป็นโรงงานสำคัญในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน ตับมีหน้าที่ในการสร้างและทำลายไขมัน โปรแกรม ketogenic ที่มีการสลายไขมัน และสร้างสารคีโตนให้เซลล์ต่างๆนำไปใช้ จำเป็นต้องมีตับที่มีสุขภาพดี ปราศจากไขมันเกาะตับ ยิ่งตับสุขภาพดีเท่าไหร่ ยิ่งร่างกายปรับตัวมาเผาไขมันเป็นแหล่งพลังงานหลักเร็วขึ้นเท่านั้น